ก่อนไกลเลยยิบหายหมดเดียไปสอง
เฮ้ยข้างมึงมาไอ้ต่อข้างซ้ายอ่ะ
คิมมีไม้ตีผีป่ะ
เนี่ยพี่
เดี๋ยว ยิงง่ายโอ้โหเพียบเลยเข้ารูแฮกเตอร์ไปแล้ว
ผมตุ๋ยไม่ได้พี่ แต่ผมต้องใช้ทีม
สี่ตัวสี่ตัว ปล่อยไม่ยิงกันเองกัน
เข้ามาใกล้ๆเมืองดิเร็วๆเดี๋ยวเราจะรอเสียบมัน
เสียบได้เนี่ย
เพื่อนเราไม่อยู่เลย
กูเสียบได้เนี่ย
เพื่อนเราอยู่ไกลเกินเนี่ยมัน
บางละจันบางละจันสู้เขาเพื่อนเฮ้ยสู้เลยเออ หลังแทงหลังแทงตัวหลังแทงตัวนู่นนู่นหลังหลังหลังบ้านบ้านแดงสองด้วยระวังระวังระวัง สามตัวเลยสามตัวระวังโดดโดดข้ามรั้วไปแล้วเพื่อนเพื่อนสู้เขาสู้เขาเร็ว เออเออเออจัดให้หนักเฮ้ยระวังไอคนที่โดดอยู่อ่ะตรงสังกะสีอ่ะอยู่ตรงข้างๆเว้ย หลังไอเนี้ยโรงพยาบาลโรงพยาบาล มันแอบอยู่มันย่องมันย่อง สู้สู้ดิ
ไอ้สัตว์
ไอไอตัวที่มันโดดเลยเว้ยมันโดดเว้ยกูก็บอกมึงเหมือนกันสู้สู้สู้แล้วกูอยากเห็น กูอัดคลิปเลยดังเลยมึงก็ดังเลยทั้งคู่เลย
เขาสู้เขา
เออ
เอาเว้ยเอาเว้ย
อาจารย์นี่ปุ๊บปุ๊บเปิด
บางละจันบางละจันเร็ว
เพลงไก่หรือบางละจัน
เฮ้ยมันมันดันมาแล้วเสื้อขาวระวัง ตรงสังกะสีสองตัวเลยเพื่อนด้านหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนระวังหลังเข้าด้านหลังมึงอะ
ยิงผีนะเคลียร์ผีนะ
มึงกลับไปภาคมวยนะ
ใครมีนี่ตีผีหน่อยดิ
กลับไปภาคมวย ลำคาญละไปภาคมวยปะ
เลิกรำคาญยังไอสัตว์เงียบดิ อุตส่าห์บอก